ในช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมนะครับไปชมวิวสุดว้าวที่อ่างเก็บน้ำห้วยเพียกอำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมานี่เองครับ ผู้สื่อข่าวรายงานว่านายบุญคงมิเลผู้ใหญ่บ้านหนองแคทรายตำบลลำเพียกอำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมาพร้อมกับชาวบ้านและเยาวชนในพื้นที่ได้เข้าสำรวจอ่างเก็บน้ำห้วยเพียกที่อยู่ติดกับพื้นที่อุทยานแห่งชาติทับลานท้ายหมู่บ้านเพื่อวางแผนที่จะประสานหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องผลักดันให้จุดดังกล่าวเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์เนื่องจากที่อ่างเก็บน้ำแห่งนี้อยู่ท่ามกลางป่าไม้ที่ยังคงความอุดมสมบูรณ์และมีมุมท่องเที่ยวพักผ่อนเหมาะต่อการเก็บภาพที่หลากหลายโดยเฉพาะในช่วงยามเช้าและยามเย็นที่จะมองเห็นพระอาทิตย์ขึ้นแล้วก็ตกนะครับก็จะยิ่งเพิ่มความงดงามมากยิ่งขึ้นไปอีก อีกทั้งบรรยากาศนั้นก็ยังร่มรื่นเย็นสบายตลอดทั้งวันครับ นายบุญคงมิเลผู้ใหญ่บ้านหนองแคทรายบอกว่าอ่างเก็บน้ำห้วยเพียกแห่งนี้สร้างขึ้นเมื่อประมาณปีพุทธศักราช 2528 เป็นหนึ่งในโครงการอันสืบเนื่องมาจากพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ซึ่งใช้ในการกักเก็บน้ำเพื่อให้ประชาชนในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาและจังหวัดบุรีรัมย์ได้มีแหล่งกักเก็บน้ำเพื่อใช้ในการเกษตรและการอุปโภคบริโภคในช่วงฤดูแล้งซึ่งที่ผ่านมาชาวบ้านได้รับประโยชน์จากโครงการนี้อย่างมากมายมหาศาล แต่นอกจากประโยชน์ในเรื่องของน้ำแล้ว พื้นที่โดยรอบอ่างเก็บน้ำห้วยเพียกนั้นก็ยังมีหลากหลายจุดที่เหมาะสมในการจะส่งเสริมให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศอย่างมาก เพราะว่ามีมุมต่างๆที่สวยงามทุกฤดูกาล เนื่องจากรายล้อมไปด้วยป่าไม้ที่ยังคงความอุดมสมบูรณ์นะครับ สามารถท่องเที่ยวพักผ่อนได้ตลอดทั้งฤดูกาล อีกทั้งยังอยู่ห่างจากหมู่บ้านเพียงแค่ 3 กิโลเมตรเท่านั้นเอง อย่างเช่นในตอนนี้นะครับแม้ว่าจะเป็นช่วงฤดูแล้งก็ยังเต็มไปด้วยความเขียวขจีของป่าไม้ อีกทั้งที่บริเวณหางเขื่อนนะครับที่ตอนนี้น้ำเริ่มแห้งก็เริ่มมีตอไม้และเนินดินต่างๆผุดขึ้นมา รวมถึงลานหญ้าสีเขียวอ่อนสดใส สร้างความสวยงามให้กับพื้นที่อ่างเก็บน้ำแห่งนี้ไปอีกแบบหนึ่งครับและหากเป็นช่วงฤดูฝนที่อ่างเก็บน้ำแห่งนี้ซึ่งอยู่ในหุบเขาก็จะเต็มไปด้วยหมอกไอน้ำที่สวยงามไปอีกแบบ จึงน่าจะสามารถผลักดันและก็ประชาสัมพันธ์ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศได้เป็นอย่างดีในอนาคต ซึ่งจะสามารถกระตุ้นเศรษฐกิจด้านการท่องเที่ยวในพื้นที่ของจังหวัดนครราชสีมาได้อีกทางหนึ่งด้วยครับ